วันนี้ NoRTH NPK จะมาแจกลาบูบูที่ตลาดเซฟวันโก แต่แต่แต่มีเงื่อนไขว่าจะต้องจับฉลากก่อน ถ้าจับได้ก็รับไปเลยน้องลาบูบูสุดน่ารักหนึ่งตัว แต่ถ้าจับไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราจะให้โอกาสคุณแก้ตัว โดยการทำ challenge ไม่ว่าจะเป็นเต้นเตะตะกร้อขนไก่ หรือจระเข้งับนิ้ว และ challenge อื่นๆอีกมากมาย มาดูกันว่าคลิปนี้จะมีผู้โชคดีกี่คนที่ได้ลาบูบูไปครอบครองไปลุ้นกัน
ก็สวัสดีชาวแก๊งนะครับผมผม NoRTH NPK นะครับวันนี้ก็อยู่กับรายการ NPK จุ่มและแจก อี พี ที่หนึ่งนะครับผมตบมือครับเฮ้ อาวันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
เราอยู่กันที่ตลาดเซฟวันโก
อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าแยกคปอนะครับผมแล้วนี้เราก็จะมาทำการ
สุ่มแจกลาบูบูครับผม
ใช่ครับกติกาก็ง่ายๆนะครับผมจะให้คนในตลาดมาร่วมกิจกรรมกับช่องเรานะครับจับฉลากรับรางวัลเป็นลาบูบูนะครับผมก็จะมีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ ลูกนะครับก็จะมีอยู่ สาม ลูกที่เป็นแจ็คพอตนะครับผมได้ของรางวัลไปนะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ลูกนี้
ไม่รู้ อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
หน้าตาก็จะประมาณนี้อ่า
อ่าใช่ใช่
นี่ลูกนี้อ่าไม่ใช่
ใช่แล้ว
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
รูปลาบูบูอย่างนี้นะผมไปเลยหนึ่งกล่องถ้าจับไม่ได้เรามีกิจกรรมให้ทำครับมินิเกมต่างๆนะให้เขามาเล่นกันเล่นแล้วผ่านนะครับเราจะให้โอกาสรอบสองในการจับถ้าจับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเรามีของรางวัลปลอบใจให้ครับผมมาประมาณนี้ไปเริ่มกันเลยดีกว่ามาดูกันว่าวันนี้จะมีผู้โชคดีกี่ท่านนะครับผมที่จะได้รางวัลหกชิ้นนี้ไปครองนะครับผมลาบูบูครับ let's go ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าตลาดเซฟวันโกนะครับผมมามาดูกันว่าจะมีผู้โชคดีกี่คนนะวันนี้ไปจุ่มลาบูบูฟรีครับจุ่มฟรีครับ จุ่มลาบูบูฟรีครับสนใจไหมครับน้องครับสนใจไหมจุ่มฟรีเอาไหม สนปะ สนใจป่ะครับน้องสนใจป่ะจุ่มฟรีเอาป่ะสนใจป่ะจริงจริงจริงเนี่ยอ่ะในเนี่ยมียี่สิบลูกนะ
ครับผม
จะมีสามลูกที่ได้ถ้าเกิดหยิบได้เอาไปเลยหนึ่งตัวหยิบเลย เปิดเลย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 อุ้ยไม่ได้อ่าอยากจับอีกรอบไหม
ครับ
โอเคพี่มี challenge ให้เราทำก่อนเต้นหมากเก็บหัวก้อยนะเตะตะกร้อปาหินเท่งกับนิ้วคำถามความรู้ทั่วไปถ้าเกิดเล่นผ่านพี่ให้เลยสองลูกคนละสองลูกอ่ะเรากดเลย
อือหือ
อ่ะฮะความรู้ทั่วไป ทวีปเอเชียมีทั้งหมดกี่ประเทศที่มี choice ข้อ A ห้าสิบ ข้อ B สี่สิบเก้า C สี่สิบแปดมีสักข้อ C สี่สิบแปดคำตอบที่
ครับ
ผิดครับผม <laughs> ให้แก้ตัวเหลือสองข้อ A กับ B นะ
เก้าครับ
ถูกครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวให้คนละสองลูก ได้ไม่ได้อ่ะ เฮ้ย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 ได้แล้วเว้ยอู้คนแรกอ่ะเลือกเลยเอากล่องไหนอ่ะหยิบเลย
ครับ
ชอบสีไหน
เนี่ย
สีเขียวได้สีเขียวเดี๋ยวให้จับอีกลูกหนึ่งอ่ะ
จริงครับ
เอาเอาเลยเอาเลยเอาเลยเปิดเปิดเปิดโอ้ยไม่ใช่อ่ะทีมอ่ะ โอเคขอบคุณมากครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับใจแม่พี่เห็นเราส่องตะแกะสนใจว่าเอาทีละคนแล้วกันนะอ่ะจับเลย หนึ่งลูกนะ
อ่า
อ่ะโอ้ไม่ได้อ่าไม่ได้โอ้ไม่เป็นไรทำ challenge ไหม ได้นะโอเค
แล้วกด
กดเลยครับผมมาดูกันได้เลย <laughs> ได้เต้น ถ้าเกิดเต้นดีบอยได้พี่ให้สามลูกเลย
จริงป่ะ
อ่ะจริงจริงจริง สามลูกหยิบเลยสามลูกโอเคอ่ะอ่ะไม่ได้อ่ะลูกสองไปเฮ้ยไม่ได้เฮ้ย
ที่ใส่กี่
โอ้ไม่ได้ เรายังไม่ได้ทำ challenge ใช่ไหมให้น้องเขาเล่นจระเข้งับนิ้วไหมอ่า
ได้
ไปชุบกัน อ่าพี่เริ่มก่อนนะ พี่เริ่มก่อนเริ่มก่อน
เย้
อ่าโอเคแพ้แล้วอันนี้สามลูก อ่ะ
เกิดแน่เลย
โอ้ย
โอ้โหนะ
โอ้ยไม่ได้โอ้ฝากปั๊บเนี่ย
จีนะครับ E A R G H underscore P H A T C H A R A P H O L ครับ
T Y N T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  ค่ะ
T A M จุดสองศูนย์ศูนย์ Z ครับ
G O T underscore J I เจ็ดแปดครับ
ครับผมครับอยากเล่นไหมน้องเล่นไหมคะ อ่ะหนึ่งลูกหนึ่งลูกอ่ะโอเคชัวร์นะเดี๋ยวพี่แกะให้ไหมอุ้ยไม่ได้ดวงหมดแล้วแก้ตัวไหม แก้ตัวถ้าได้หัวเอาไปเลยสามลูกโอเคนะถ้าเกิดว่าได้ก้อยก็ไม่ได้โอเคนะ เฮ้ยอะไร
ก้อย
ก้อยเงาเฮ้ยโอ้เฮ้ยหัวว่ะเฮ้ยหัวหัวหัว หัวหัวหัว หยิบไปเลยสามลูกอ่ะโอเค เฮ้ยได้แล้วบูหนึ่งน้องได้เว้ยอ่ะ เอากล่องไหน กล่องนี้อ่ะชอบสีไหนอยากได้สีไหน สีเขต
เอาไหน
เอาไหน
ชอบสีนี้
เอาสีนี้เหรออ่ะถ้าเกิดเราได้สีนี้พี่แค่จับอีกลูกหนึ่งโอเคนะ แกะยากจริงๆเฮ้ยได้ไหมสีอะไร สีอะไรอันนี้มันสีชมพูนี่ตัวนี้อ๋อโอเค
หนูก็ชอบ
อ๋อชอบอยู่อ่ะโอเคอ่ะขอบคุณค่ะที่ร่วมสนุก สนใจอยากจับฉลากลาบูบูไหมบอกก่อนนะมันจะมีอยู่ทั้งหมดยี่สิบลูกจะมีลูกที่โชคดีอยู่สามลูกมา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 จับมาจับหนึ่งลูกก่อนนะ
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาไม่ได้พี่มีโอกาสที่สองให้ให้ทำ challenge เอาปะจะมีเต้นนะมีมาเก็บหัวก้อยเตะตะกร้อ
เตะตะกร้อได้
อ่าได้มามามา แค่เรารับให้ได้ได้เอาไปเลยสามลูกพร้อมนะ โทษโทษโทษ
เป็นไก่เกิน
โอ้โอ้ อ่า อ่าได้ได้สามลูกหยิบไปเลย เปิดเลย ได้ไหม
ดวงคนมันจะไม่ได้อ่ะพี่
จริงเปล่าจริงเปล่าได้แล้วเนี่ย อ่ะหยิบเลยหยิบเลย
อ่ะหยิบ
อ่ะชอบสีไหน
ชอบสีเหลือง
ถ้าได้สีเหลืองให้จับอีกลูกหนึ่ง
โอ้พี่มันไม่เหลืองให้หนูอ่ะ โอ้พี่มันไม่เหลืองให้หนูอ่ะ
อันนี้เป็นสีอะไร
เนี่ยสีนี้
บ้ามันเหลืองนี่เนี่ยเนี่ย
เหลืองเหรอ
เนี่ยเออ ขอให้โชคดีค่ะ แมว
ไม่เข้าข้าง
โอเคไม่เป็นไรอ่ะถือว่าได้แล้วอ่ะขอบคุณมากค่ะ บอกเลยทีละคนนะอ่ะได้ไหม อ่ะไม่ได้อ่ะ เฮ้ยได้น้องคนนี้ได้ อะไรนะ เอาถ้างั้น ไม่ได้อ่าโอเค โอเค ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไหม ไม่ได้อ่า วันนี้ใครทุก ไม่เอาไม่ได้อ่า ไม่ได้เงาอันนี้อยู่มอไหนกันเนี่ย มอคาเซ่เหรอโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะน้องๆ โอเคค่ะ
มองอยู่ ฝั่งนู้นพี่
ไหนวะฝั่งไหน
ผู้ชายสามคนผู้หญิงสีทองหนึ่งเขามองเราอยู่
เขาอะเขามองเราเราก็มองเขา แน่เห็นตรงสายตาอยู่ <laughs> อยากเล่นป่ะ
อยากครับ
เอาก่อนจับก่อน
จริงสองตัวนี้ถ้ามึงไม่ได้พวกมึงเข้ามาเลยนะหวยออกแล้ว
คนนี้ใช่ป่ะเออ
เขาบอกเอาใหม่ จริงเหรอดวงแบบดีแล้วพี่
เอา
ได้
ได้ไหมได้ไหมอ่ะคนนี้คนนี้ได้ไหมนะไม่ได้พี่มี challenge มาให้เราทำอยากทำไหม
ได้ครับ ได้ครับ
เราอะมาแข่งเตะตะกร้อพี่กันเดียวไหมโอกาสคนละสามครั้งเอาครั้งที่เยอะที่สุด หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเอาถ้าได้สิบครั้งเอาไปเลย หนึ่ง สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ้ย พี่ให้เลยห้าลูกอ่ะ อ่ะเปิดทีละคน
ถูก่อน
อ่ะน้องจับเลย
อุ้ยพี่
เฮ้ยได้แล้วอ่ะ โอเคอ่ะได้แล้ว อ่ะเลือกเลยเอาตัวไหน
เอาตัวนี้ก็ได้ครับ
โอเค
โอเคครับ
อ่ะถามก่อนชอบสีอะไร
ชอบสีนี้
สีฟ้าหลับตา
โอเคครับ
อ่ะถ้าเกิดได้ตัวเนี้ยเดี๋ยวให้จับอีกลูกหนึ่งเลย
เฮ้ย
เอาพูดจริงพูดจริง
พี่ปาพี่ปา
โอ้ยสีอะไรวะ
สีอะไร
เฮ้ยหลับตาเหรอ
หลับตาแต่ว่าไม่ได้
เฮ้ยหลับ
มันคือตัวนี้
ตัวนี้
อ๋อเออใช่โอ้โห
อ๋อแต่เราเราต้องเป็นสีฟ้าตัวนี้อ่าโอเคอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอบคุณครับ
อ่าคนที่ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่พี่มีของรางวัลปลอบใจให้เป็นขนมจากช่องพี่อันนี้พี่ทำขาย
ลงกระเป๋าเยอะ
ครับผมครับเราอยากร่วมรายการกับพี่สักแป๊บไหมหาผู้โชคดีเอาปะ
เฮ้ยไปไปครับไปครับได้ครับผม
เอาปะแน่นะ อ่าใส่เลย
โอเค
อ่าพี่จะให้เราถือ
ติดหรือว่าถือดีกว่า
อ่าแล้วแต่เรา ให้เราถือแล้วก็ไปหาใครก็ได้ที่เราอยากจะเข้าหาแค่นั้นแหละ
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่เซวันโกเรามาดูว่าใครจะเป็นผู้โชคดีจะได้ลาบูไปนะครับผม
อืม โอเคครับผมไป
ไปดิ เอาใหม่เออ
อ่ะเราเราอยากเราอยากให้ใครจับไปเลยอ่ะ
เราไปตามหาผู้โชคดีกันครับนี่มากับเพื่อนผม
เล็งเล็งสวยๆไว้เล็งสวยๆไว้
เอ้ยโอ้แน่นอน อันนี้ไม่ต้องบอก แต่ว่าเซวันโกของกินคือน่ากินมากใช่ไหมพี่ปูม
ไป
ใช่ครับ
ไปเรามาหาเป้าหมายนะวันนี้เออโอเคอ่ะ
อ่าวันนี้เราหาเป้าหมาย
อยากให้ใครจับบอกมาเดี๋ยวพี่เข้าไปหาให้ อันนี้เราอยู่มอไหนเนี่ย
ธุรกิจบัณฑิตครับ
เพื่อนพี่ก็อยู่แถวนั้นเยอะเลย
โอ้
เออจริงๆอันนี้คือมาเที่ยว
มาเที่ยวมากินข้าว
อ๋อ
ได้เป้าหมายยังครับ
ยังเลยครับ
เป้าหมายนี่เป็นไงครับ ก็ ผมยาว
อ๋อ ผมยาว
อะไรอ่ะ
สาวแว่นไหมสาวแว่นไหม
เป็นอ่าอาจจะทางนี้หรือเปล่าสายแว่น
โอ้ยก็เป็นไปได้นะครับ
อ่านี่ไงนี่ไงได้แล้ว
เอาเอาเอา
เอาสวัสดีครับ
น้องสนใจอยากจะจุ่มลาบูบูไหมจับฉลาก
ได้ค่ะ
คนละลูกคนละลูกคนละลูกอ่ะ ได้ไหมไม่ได้อ่ะอีกลูกนึง
ได้ป่าว
อ่ะอีกลูกนึงว่าไงโอ้ไม่ได้ทำ challenge ไหม
จะทำ challenge หรือเปล่า
อ๋อได้ค่ะ
ทำแล้วผ่านนะพี่จะให้เราจับอีกคนละสองลูกเลยเตะตะกร้อเป็นไปถ้าเกิดเราเตะได้มากกว่าพี่อ่ะเอาไปเลยคนละสองลูก
เฮ้ย
สามครั้งได้เลยอ่ะ
เปลี่ยนตัวได้ไหมคะ
อ่ะได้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 
ชื่อต่อครับ
ครับผมอยู่มหาลัยไหนครับเนี่ย
ศรีปทุมครับ
โอเคครับผมเด็กศรีปทุมนี้เขาชอบเล่นกีฬาอะไรกัน
ใหญ่ก็เป็นบาส
แล้วตะกร้อได้ไหม
ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ
ผมเตะบอล
แต่บอลใช่ไหมอ่ะโอเคถ้าเกิดเราดอดได้สิบครั้งอ่ะพี่ให้เลยห้าลูก โอ้
สามอ่ะยัง
เปลี่ยนเกมเปลี่ยนเกมเปลี่ยนเกมก็ได้
มีเกมอื่นด้วยครับ
มีมีมี ปาหินสควิดเกมนะพี่จะจับเวลาหนึ่งนาทีโอเคหนึ่งนาทีเท่านั้น สามสองหนึ่งเริ่ม ได้ไหม เฮ้ยอุ้ยนิดเดียว โอเค สี่สิบเอ็ดวิครับผมคนละสองลูก
ใครใครเปิดก่อนได้ก่อนนะ
อ่าลูกเลยเนี่ย เฮ้ย
เอาใหม่
เอาใหม่อะไร
รอเล่น
พี่เห็นอยู่เนี่ยอ่ะช่วยให้กล้องดูหน่อยอ่ะ
เลยเปิดไปดูเธอในไลฟ์ดูใน stream ที่เขาชอบกันมีคนกด
พี่มีของมันปลอบใจให้กับน้องๆกันไปคนละห่ออันนี้ตอนนี้ช่องพี่กำลังทำขนมขายอยู่ฮะครับผม ครับคนละห่อคนละแกะเลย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  ปกติเป็นคนชอบสะสมอะไรพวกนี้หรือเปล่า
นิดหน่อยค่ะแต่ว่าหนูไม่ยังไม่เคยมีลาบูบูเลยนะ
อ๋อดีใจไหมได้วันนี้ดีใจไหมอ่าโอเคขอบคุณค่ะ อ่า
ตื่นเต้นกับเขาเลยดิ
ถ่ายคอนเทนต์มั้ยเนี่ย เฮ้ยสีอะไรอ่ะ เฮ้ยสีอะไรวะอันนึง เฮ้ยสีเดียวของเราเนี่ยใช่ไหมใช่ป่ะเมื่อกี้เราได้ตัวนี้ป่ะ
ไม่ใช่ผมได้ผมได้ตัวนี้แต่ผมมาอยากได้ตัวนี้
ไม่เฮ้ยพี่ว่าพี่จำได้ว่าเราได้ตาแบบนี้นะ
ไม่ใช่ผมมาได้ตัวนี้
อ๋อเหรอ
แต่แต่เขาได้แต่ผมมาอยากได้ตัวนี้แต่ผมมาได้ตัวนี้
อ๋อ โอเคโอเค
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
หนูขายต่อ หนูขายต่อ หนูขายต่อพันหนึ่ง
โอ้
หลังไมค์
หลัง
ไม่ดีกว่าเหรอ
เออแลกกันไม่ดีกว่า
ขอบคุณนะคะ
โอเคครับผมครับอ่ะเดี๋ยวให้น้องฝากวาร์ปหน่อยครับผม
P I A N O M E Q U E S E S T ค่ะเปียโนมีเควส
H E Y R E W T U Q ค่ะ
โอเคครับ
A T D จุด T U A T O R ครับ
โอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวปิดคลิปเลยก็ได้เพราะว่าหมดแล้วไม่มีอะไรให้จับแล้วแต่น้องพูดว่าฝากติดตามหน่อยครับผมอะไรก็ได้อ่ะ
ฝากติดตามช่องพี่น็อต เอ็น ที เค ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากครับทุกคนขอบคุณครับอ่ะเออ
แล้วตรงนี้อ่ะ
อ่ะเนี่ยวันนี้ได้นี่นี่แขกรับเชิญพิเศษเนี่ยขาดไม่ได้เลย
จริง
อ่ะอ่ะ
เป็นพิธีกรครั้งแรก
ปิดปิดกล้องเลยปิดคลิปเลย
เดี๋ยวเขาเขาบอกให้ปิดคลิปอ่ะผมไว้ใจคุณ
ก็
น็อตอะไรนะพี่
น็อต เอ็น พี เค
เอ็น พี เค
ก็ฝากติดตามช่อง Not เอ พี เค ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เออ